เฮ้ยฟิกโกโยดไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยป้อมจ๋า เยี่ยวโอ้โหเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เหี้ยโดนในบ้านไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยน้องไอ้เหี้ยมึงเอากูในบ้านอีกแล้วนะเดี๋ยวมันจะแตกไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกว่าอย่าเพิ่งฆ่า มาต้องมาเจอตัวนี้หน่อย <laughs> มาเขาเรียกว่ามามามารีมา
เจ้แหม่แจ้โบ๊ะคิคิคุด
อืม อืม เจแหม่มเจโบคิขี้คุก เอออุ้ย
พันเดียวพอเฮ้ยคนอื่นเขารอกดเงินกับธนาคารโง่นี่อยู่ หิวอะไรเผื่อคนอื่นเบิ้ง
อะไรโอเมนไม่มีแบนอะไรไม่มีนะไปดูได้นี่ที่พิมพ์แวนตัวลอเลียแวนเอลซูกิลเดอร์มาจาฟอเรน
หวัดลงคอเอาน้ำกระดองผมไปแก้หวัดไหมครับ
แบนอะไรอะแบทแบทเทอร์ไฟเทลด้วยอะไรไม่มีแบนครับดูไหมถามน้องมันดูได้เอาไหม ไอ้ควาย มันมันไม่มีแบนเดี๋ยวกูเปิดให้ดูครับเดี๋ยวกูเปิดให้ดูครับ เป็นอะไร โอ้ไอ้เหี้ย โอเมนไม่มีครับลองไปย้อนดู stream ดูได้ครับ โอ้ยเฮีย มันไม่มีแบนครับน้อง เดี๋ยวของครบเดี๋ยวกูเปิดให้ดู เอาไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ยไอ้เฮีย โอ้ โอ้โหเย็ดแม่อะไรของมึงกันวะเฮ้ยเอาเอาเอาใหม่ได้ไหมน้องไอ้เฮียแม่งถามอยู่นั่นเนี่ย อ่ะอ่ะไอ้เฮียเดี๋ยวกูเปิดให้ดูก่อนนะ ไอ้เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย แบนตัวลอเลี้ยว แวนเอลสูจิลเดอร์มาจาฟอร์เรนเบเตอร์ไฟเทลด้วยฮายาเตะปลาไหลเอาใหม่นะเอนโซจะรีไหมน้อง รีดีกว่าเนี่ย
ขอเลียจากแร้หน่อย
พี่ขอเล่นลอเลี้ยวได้ไหมเองเล่นตัวอะไรก็ได้ เนี่ยแล้วผมก็บอกว่าที่แบน ที่แบนแล้วอย่านะงั้นไม่เอาก็ได้เล่นเหมือนเดิมไม่ไม่มีครับโอเมน เออไอ้เฮียหลอกผมผมเสีย เห็นไหมน้องมันยังพิมพ์เลยไม่ไม่โอเมนไม่แบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดูดูเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เออไอ้เฮียโดนคนดูหลอกไอ้เฮียเสียเสียตัวฟรี คุย น้องพี่ขอคืนด้วยตัวหนึ่งเมื่อกี้พี่คุย
โอเมนพี่มาลีไม่ได้แบนครับผมทิติวุฒิ
โอ้ไอ้เฮียพี่รั่วเลยไอ้น้องเอาพี่ขอคืนได้ไหมตัวหนึ่งเออมันจะได้หายกันเมื่อกี้เพราะว่าแบบ นี่
หวัดลงคอเอาน้ำกระดอผมไปแก้หวัดไหมครับ
โอเคน้อง ไอ้ไอ้นี่ใจมันได้นะเนี่ยผมห่วงคิวเล่นอยู่ไอ้คนดูแหละไอ้เฮีย เอากระดอพ่อมึงอะกูก็ทืบ ไม่ได้หมอครับ
เดี๋ยวนี้ตาสายบุญนะ นอกจากแจกเงินแล้วยังบวชให้คนดูทิติวุฒิ
น้องน้อง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแปดตัวเด้อ เปลี่ยนเป็นแปดตัวเด้อน้องเพราะว่าตัวเมื่อกี้ห่วงแต่เถียงกันเว้ยคนดูมันบอกว่าพี่เหลี่ยมเองแต่พี่ไม่ได้เหลี่ยมด้วย เออ คนดูบอกพี่เหลี่ยมเอง เปลี่ยนเป็นแปดตัวเด้อน้อง โอ้ไอ้เหี้ย วิเหี้ยมันเวลเก้าแล้วไอ้สัส เปลี่ยนเป็นแปดตัวด้านน้อง เดี๋ยวเจอกันหน่อยเดี๋ยวเจอกันหน่อยน้องชาย เข้ามาน่ะกูขังอยู่ในป้อมเลยแหละกูขังในป้อมเลยแหละ เข้ามากูขังในป้อมเลยแหละกูบอกก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยฟิกโกโยดไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยป้อมจ๋า เยี่ยวโอ้โหเอ้ยเสี่ยวกิ้ว เย็นแม่เอ้ยโยกผิดที่ คุยเอ้ยโลกไอ้เหี้ย สิวกิ้วเลยเหี้ยเอ้ย โอ้ย มารอบนี้กูขังแม่งเลยแหละ เฮ้ยน้องจะดันป้อมดิ น้องรีบดันป้อมไปไหนเนี่ยน้อง มึงทำอะไรในป่าฮะไอ้ ไอ้ลกกูเห็นนะกูไม่ออก ถ้าน้องไม่ดันป้อมพี่ก็ไม่ออกป้อม แค่นั้นเอง พี่ได้วอลลี่นะ น้องจะตีบูตีบ้าอะไรพี่ก็แล้วแต่
อดุ้งเฮียด
อะดุ้งเฮียดุ้งเฮียพ่อมึงอะมันก็ต้องดุ้งอยู่แล้ว น้องดันชิปดีกว่าน้องใช่พี่ น้องดันพี่ก็ดัน เฮ้ย ไปเร็ว ฮึบ นั่นแหละดีมากไอ้หนู พี่ว่าของครบแล้วมันจะจากกันดีกว่าไหมน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เหี้ยโดนในบ้านไอ้เหี้ยเอ้ยน้องไม่ดูคลิปล่ะเอ้าเอ้าพี่บอกแล้วนะอย่าเพิ่งฆ่าเป็นไงล่ะเอ้าเอ้าอย่างนี้เอ้าเอ้าเอ้า พี่บอกอย่าเพิ่งฆ่าเนี่ยมันจบดันคลิปออกมาก่อนน้องโหยแหลมสิงห์ดีครับบอสเอ้ยว่าขอบคุณครับน้องยี่สิบเดือนดีครับน้องอืมอ้ามอืมน้องถ้าน้องจบรอบเนี้ยเอาพี่ขอดันคลิปก่อนได้ไหมพี่ขอดันคลิปก่อนได้ไหมมันมันมันจะแตกไม่ใช่เลยหรอกเราจะได้สู้กันมันๆไง
ลุ้นให้ป้อมแตกหรอตะกูรู้นะทิติวุฒิ
อะไรไม่ได้ลุ้นดันคลิปกันก่อนได้ไหมน้องมันจะได้ของครบๆกันไปมันจะได้บวกกันมันๆน้องชายเอาได้ไหมนี่เฮ้ยกูถามเนี่ยมึงตอบดี
ทำไมสตรีมเมอร์บางคนชอบตอแหล คนดูหน้าด้านด้านเฮียพอรู้ไหมครับ
ถามพ่อมึงดูทั่วครับกูไม่รู้เอาน้องพี่ขอเนี่ยพี่ถามเนี่ยพี่ขอดันก่อนได้ไหมมันจะได้มันจะได้บวกกันมันๆโอ้น้องไม่ตอบพี่เลยเว้ยได้ไหมน้องพี่ขอดันก่อนได้ไหมมันจะได้ป้อมมันจะได้แบบเออมันจะได้แบบถ้าฆ่ากันตายมันจะได้ไม่จบถ้าไม่ได้พี่จะได้อยู่แค่บ้านกันคลิปโอเคเอาไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวมันมันบวกกันมันจบไหมน้องมันด
พีู่มาลีฉลาดมากครับหัวดีมากหัวหมอด้วย
นึงนะต้องดันก่อนรีบดันก่อนหัวหมออะไรครับผมไม่เหมาะกับน้องเขามันอยู่แล้วมีผมจะไปเหมาะกับน้องเขาทำไมอ่ะเออฟอร์มูลามาซอนพี่ขอดันป้อมก่อนเรื่องน้องมันจะได้คลิปใหญ่จะได้ลงเวทีนี่เหมือนกันเนี่ยเหลือแค่ป้อมเนี่ยคนหนึ่งน้องแล้วค่อยออกมานะน้อง
น้องพี่ขอดันคลิปก่อน พี่เสียเปรียบไม่มีของเดี๋ยวพี่แพ้ทิติวุฒิ
พ่อมึงอ่ะไอ้เช็ดแม่ไหนเม้นไหนวะเม้นเม้นไหนวะเม้นไหนวะไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูจะกูเอาตามมันเลยมาดิมาดิรถก่อนละมึงไอ้เหี้ยของน้องมันเต็มว่ะของกูไม่มีว่ะถ้าของกูเต็มนะ ออกอันนี้ออกแล้วออก ออกโอโอลามไอ ออกอันนี้เสร็จปุ๊บออกโอมิอาร์มฟารัวๆ ออกแล้วดีวะ เปลี่ยนดีว่าเปลี่ยนรองเท้าเป็นอันนี้ดีกว่าวะผมว่า เวลามันตันผมมันช่วยได้ รองเท้านี้ดีเปล่าวะ โอ้ยคนดูเม้นดีๆดิ น้องพี่เห็นน้องอยู่ในป่านะเมื่อกี้เนี่ยป่าดงพงไพรอ่ะ น้องมาพี่ฟิกเกอร์โยงนะอุ้ย อืม อืม อาจารย์ พี่มีนะ พี่เห็นนะ เอางี้ถ้าน้องเข้ามาฆ่าพี่ป้อมจบเลยนะพี่ขอดันคิดตรงนี้ก่อนได้ไหมถ้าเองมาฆ่าพี่มันมันจบได้เลยนะ บ้านอ่ะพี่เป็นห่วงมันกลัวเกมเสียไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเองมาฆ่าพี่ปุ๊บเดี๋ยวบ้านจบอีก อืม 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 ชิ้นสุดท้ายเอาอะไรดีวะ มันมีกรอบปะวะ ออกมูรามาซอดีกว่าวะ มันสายเดียวกัน ออกมูรามาซอดีไหมออกกรอบสะท้อนหรอโอเค
พี่ตาครับผม อยากเป็นสตรีมเมอร์เหมือนพี่เริ่มจากฟันเหลือง หรืออากดำไก่แอนครับ
ถามพ่อมึงนะครับไปถามอีอีแก่แม่มึงอะเดี๋ยวมันจะสอนมึงมาน้องมาแล้วมาลอมาวัดกันหน่อยดีกว่าน้องวัดคมวัดหนากันดีกว่า พี่ว่าช่วงนี้พี่หิวสกอร์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาลีน้อง มาดิน้องชายมาดิน้องชาย love มาดิน้องชาย love มาดิน้องชาย love เฮ้ยน้องชายเย็ดแม่เอ้ยไอ้เฮียมันออกก่อเจิดไอ้เย็ดแม่ เชี่ยเอ้ยโดนออกต่อเกิด เอ้ยไอ้เฮียเราแบนกอเกิดกันไม่ใช่หรอวะคนดูเราได้แบนป้ากอเกิดอะ วัดกันไปเลยเราไม่ต้องแบนหรอกทีหลังอะกอเกินอะ รอบหน้าก็ได้ โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียโดนว่ะ มาดิสัตว์
ขอบคุณพี่ตั๊กที่เป็นรอยยิ้มให้ให้ผมในทุกๆวันนะครับ รักพี่มาลีครับ
โดนอีกแล้วเจ็ดแม่ คุยโดนแม่งตลอดไอ้เหี้ยอะไรวะ มันต้องแก้ตรงไหนวะ ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
น้องพี่แบนหรือเปล่า บายตาหาเหลี่ยม
โอ้
มันเอาเปรียบพี่มาลีเกินไปตัวก็โกงกว่าทิติวุฒิ
เออ ใช่เหรอน้องทิติวุฒิ โอ้ไอ้เหี้ยกูงงเว้ยไอ้เหี้ยมัน ยากว่ะไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ ออกอะไรดีวะแม่งออกอะไรแม่งโดนอย่างเดียวเลย ยากว่ะ เฮ้ย ไปกลับมาเร็ว เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยมึงเอากูในบ้านอีกแล้วนะเดี๋ยวมันจะแตกไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกว่าอย่าเพิ่งฆ่า เห็นไหมล่ะ อีบอกไม่ฟังเว้ย โอ้ แล้วคลิปมันไม่ดันมาวะเอ้ยไม่ใช่แล้วคลิปมันไม่ดันออกไปวะเออดันออกไปแล้ว
ขนาดหัวหมอขนาดนี้จะแพ้เอาละนะ พี่ทิติวุฒิ
โอ้ ขาดอะไรวะ
น้องอย่าตีคาบ้านพี่เสียหน้า
ไม่ใช่มันไม่ได้เสียหน้า มาเดสัตว์ เชี่ย เอาอะไรดีวะคนดู ออกอ่อนนี้ออกอะไรดีวะ
คนที่หมอขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ก็ไฟแม่งเลย เฮ้ยน้องมึงไม่ดันคลิปล่ะ เฮ้ยเอาอะไรดีวะน้องคนดู มึงมาดีมา เอาอะไรดีวะ เฮ้ยน้องอะไรไอ้เฮียกูบอกว่ายาวยันบ้านโอ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ย
อวยขนาดนี้เมื่อไหร่จะได้อวยคมพี่ครับทิติวุฒิ
เดี๋ยวมันจะแตก เหี้ยเหลือตัวเดียวว่ะ โอ้ย ไม่ผมกลัวป้อมแตก
เดินไปเจกแล้วหวังบ้านแตกให้เป็นโมฆะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิตมุต
ซิตามุดอะไรครับ มาดิไอ้สัตว์กูเดินเดินเดี่ยวเลยแหละ เงาไหมเฮีย แอนนะ แม่ มานี่มาเฮีย กูหว่ากูกิ้วมึงไหมเฮีย มาดิเฮีย กูต้องหว่ากูต้องกิ้วมึงนะ
น้องอย่าเอาค่าบ้าน เดี๋ยวพี่เสียหน้า คนดูพี่เยอะรอร่ำพี่เพียบ
น้องอย่าเอาคาบ้านเดี๋ยวพี่เสียนะคนดูพี่เยอะ เฮ้ยเฮีย เห็นกูติ่มจิ้มกูเฉย
มาลีมึงรักกูเป่าวะน้อง
รักครับพี่ชาย ไม่รักมึงกูจะไปรักใครล่ะ เฮ้ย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 โอเคเขาเรียกว่าดันเป็นอยู่ เรามาซัดกันเลยออกมาเรามาซัดกันดีกว่านอน จะจ่ามันเลย เรามาซัดกันดีกว่าไหมนอน มาดิน้อง เห็นน้องเจ๋งไม่ใช่นะ เห็นน้องเจ๋งจ้าเจ๋งจ๋า เจ๋งนะเจ๋งหนาน้องจ๋าพี่มาแล้ว มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิน้อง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  มาดิน้อง เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยกดผิด
มันพริ้วครับ
เฮ้ยกูแตกโอ้ยเย็นแม่เอ้ย
แต่มันก็พริ้วแค่เอวพี่มาล
โดนว่าน้องลดให้พี่ได้ไหม
ี
เฮียเอ้ย ตัวแม่งเสียเปรียบเว้ยเฮียโดนมายอมเลยนะแม่ง นิ้วแม่งหลอกพันไอ้เฮียเอ้ย
พี่พยายามหนีไว้ครับ อย่าบวกตรงๆพี่ไม่ได้เก่งครับ บายปากห้อย
เลขน้อง